ครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีอ่า ครับสวัสดีตอนเช้านะครับผมก็คือว่าตอนเช้านั่นแหละครับผมครับสาดแสงแสงแดดสาดส่องนะครับสวยงามนะครับท่ามกลาง อ่า หน้านะครับอยู่สวนอยู่หน้านะครับผมกรีดยางเขาก็แล้วนะครับผม ครับกรีดยางเขาก็แล้วกับสำหรับเอ๋.คนบ้านๆนะครับก็มานำเสนอนะครับ อ่า สวนยางนะครับป่ายางนะครับกรีดเขาก็แล้วนะครับผมก็ มากรีดอยู่ผู้เดียวกับซีไลนะครับซีไลก็ยางก็บ่ค่อยสมบูรณ์ปานใดหรอกครับผม ครับถึงเฮาคั่วตั้งแต่ที่แรกบ่ค่อยได้นะครับผมกับปะกันไว้ ครับจังหวะนี้ก็ ครับยางสวนยางสวนนี้ก็ประมาณสิบกว่าปีแล้วล่ะครับผมสิบกว่าปีเปิดกรีดมา สามสี่ ปีแล้วนะครับผมปีที่แล้วเนี่ยผมก็ สองปีที่แล้วนะครับผมก็บ่ได้กรีดนะครับ บ่ได้กรีดครับให้เขาเจ้ามากรีดนะครับ ให้เขาเจ้าเขามากรีด ครับผมมีอยู่ป่าหนึ่งนะครับอีกป่าหนึ่งก็คือสิบไร่ ครับตัวนี้สี่ไร่นะครับผมกับกรีดอยู่สองคนนะครับ ครับบ่ได้จ้างบ่ได้หยังครับปกติแล้วก็ กรีดส่วนใหญ่นะครับ สิบไร่ส่วนน้อยก็บ่ได้กรีดครับเราก็มากรีดปีนี้นะครับ ครับเดี๋ยวจะมาชมกันนะครับผม ครับนี่ก็เป็นสวนยางน้อยนะครับสี่ไร่ นะครับมีพื้นที่สี่ไร่ก็ ที่ผมได้มาถ่ายทำให้พี่น้องได้ชมกันเรื่อยๆแล้วครับผม ป่ายางสวนนี้ครับก็หกจังหน่อยนะครับผม ครับต้นก็บ่ค่อยสมบูรณ์มาได้ดอกครับผมก็ ก็พอได้ใส่นะครับผมพอได้ใส่นะครับ กรีดพอได้จ่ายค่าไฟ <laughs> ครับ อย่างสี่แหละครับมันก็ออกดีอยู่ครับกับปะไว้ก็เสียดายมันนะครับผมแต่เฮาบ่กรีด กับปะไว้ก็จักสีว่าจังไดนะครับ เสียดายเพิ่นนะครับมา ทำการกรีดจังหน่อยครับสองปีขึ้นหลังผมบ่ได้มากรีดนะครับ ก็ สู้บ่ไหวนะครับสองคนนะครับสองคนก็สู้กันกันนั่นก็คือเกือบหมดมือแล้วครับ กรีดช่วงอันนั้น ครับกรีดกลางคืนแล้วก็มาหยอดกดกลางเว้นนะครับกว่าสีแล้วก็เที่ยงบ่าย นะครับ พักผ่อนกันหน่อยนะครับผมก็บางคนก็สู้ครับบางคนก็กรีดหลายกว่านี้ครับกรีดยี่สิบไร่สามสิบไร่ครับแต่ละคน ครับก็สู้กันไปนะครับสู้ชีวิตกันไป นะครับ ผมก็ประมาณนี้นะครับผมก็กรีดอยู่ประมาณนี้ครับ กรีดบ่หลายหรอกครับ กรีดสิบสี่ไร่นี่แหละ พอดีพอดีครับระหว่างสองคนครับมีเวลาพักผ่อนนะครับ สู้หลาย สู้หลายก็ คือว่านะครับได้เงินหลายอยู่ก็จริงนะครับแต่หักเมื่อยหลายครับสู้ คือว่าใช้ร่างกาย เมื่อยร่างกายหลายนะครับก็ มันก็สิเป็นแนวใหม่นะครับคนครับจังหวะพักก็ต้องให้มันพักน้ำแน่นะครับสู้กันไรเขาว่าเฮ็ดเวียก เฮ็ดเวียกตายเขาว่าบ่ได้บ่เขาบ่ว่าดีนะครับเพราะว่ารู้จักอยู่ครับว่าเมื่อยแล้วบ่พักผ่อน นะครับ ผมคือกันครับผมก็ใช้ ผมก็ใช้อ่าใช้ซับแบบนี้แหละครับผมเวลาเมื่อยเราก็ต้องเศร้านะครับผมสู้หลายหลายก็ มันได้เงินก็จริงนะครับแต่หากร่างกายคนมันบ่ไหวเลยครับ มันบ่แม่นเครื่องจักรนะครับเครื่องจักรก็ยังมีการ น็อกนะครับ ครับส่วนผมก็ กรีดเอาพอดีพอดีนะครับ กรีดเอาพอดีร่างกายเจ้าของไหวก็สู้ไหวส่ำใดก็เอาส่ำนั้นนะครับผม ครับ ก็น้ำยางกันละ ก็พอได้อยู่นะครับผมกรีดสลับกันครับสวนใหญ่สวนใหญ่สิบไร่นะครับมือหนึ่งแล้วก็พักครับผมแล้วก็มากรีดสวนน้อยสี่ไร่ ครับสลับกันเอานะครับ ครับมันก็บ่เมื่อยเจ้าของหลายนะครับ มันก็บ่เมื่อยเจ้าของหลาย มันเมื่อยร่างกายเจ้าของหลายมันก็คือว่าล่ะครับมันเมื่อยคักอีหลีนะครับมันจังหวะพักเราก็ต้องพักเนี่ย ครับทุกๆคนนะครับเตือนเตือนกันนะครับ ต่างคนต่างอยากได้เงินครับทุกคนนั่นแหละครับผมแต่ร่างกาย ก็ต้องการพัก นะครับ ร่างกายก็ต้องการพักผ่อนน้ำแน่ครับ สู่เพิ่นเอาใส่ร่างกายเพิ่น ก็ ต้องพักผ่อนเพิ่นแน่นะครับเมื่อยก็ต้องเศร้านะครับ ครับเป็นหยังขึ้นมาบ่คุ้มกันนะครับ ครับสู้กันไปนะครับแต่ละคนก็ใช้ชีวิตกันไปสู้กันไปนะครับอันนี้ก็กรีดเมื่อเช้านี้นะครับ ครับหลังจากเมื่อวานนี้ผมเก็บขาย นะครับผมเก็บขายไปแล้ว นะครับสวนนี้ได้บ่หลายนะครับ ได้บ่หลายพอได้จ่ายค่าฟืนค่าไฟ ครับได้ก็ประมาณร้อยโลนี่แหละครับสวน สี่ไร่พอยางบ่สมบูรณ์ก็ถือว่ามันก็ให้ผลผลิตอยู่นะครับกรีดอยู่สี่มีดนะครับ กรีดสี่มีดก็ได้ประมาณร้อยโลก็ก็โอเคครับ แปดสิบถึงร้อยโลอยู่วางนี่นะครับผม ก็โอเคถือว่า เพิ่นก็ให้ผลผลิตอยู่นะครับ เพิ่นก็ให้ผลผลิตดีอยู่ บ่ได้เขียวเพิ่นหลายนะครับ เขียวหลาย บ่แม่นว่ายางสิตายนะครับคนสิตายครับคันเขียวหลายก็ได้ <laughs> คนก็ตาย ปลูกแปลงผักอยู่ข้างน้องนะครับน้อง วางหันโอ้น้ำก็บกเร็วขนาดครับ น้ำบกเร็วนะครับ อืมเลี้ยงปลาไอ้บ่ได้เลี้ยงหรอกครับบ่ได้เลี้ยงปลาหรอกคือปลาธรรมชาติเท่านี้แหละครับไว้กินไอ้ไว้ถ้ากินช่วง สงกรานต์นะครับช่วงสงกรานต์ครับเพิ่นก็สิแห้งลงไปหลายเติบ นะครับขนาดนี้เพิ่นก็แห้งลงไปบ่ได้หน่อยละกระดาษแค่เกี่ยวเขาช่วงเฮาก็ต้นหนาวนึงครับ ลงไปบ่ได้หน่อยแล้วครับทั้งแดดทั้งลมนะครับเจอทั้งแดดทั้งลม ครับพัดพัดพัดลมพัดไปก็คือแห้งนะครับทั้งแดดเผาทั้งลมพัดนะครับ ก็เร็วมันก็ลงเร็วอยู่ ลงเร็วหลายเติบ ครับ ไว้ถ้ากินร่วมญาติ <laughs> ร่วมญาตินะครับคือสงกรานต์นะครับลูกหลานก็ลงมานะครับ ก็บ่มีหยังก็ลงหนอง หากินปลาครับกินข้าวปลาแซ่บครับ ผู้ใดเคยสัมผัสบรรยากาศกินข้าวปลานะครับ ก็อาจสิฮู้จักนะครับอาจสิเข้าใจ นะครับว่ามันแซ่บนะครับจีหอยจีปลาโอ้ยลาบโป่งลาบปลาก้อยปูก้อยปลานะครับภาษาชีเอ้ยตามภาษาชีวิตชาวอีสานนะครับผม ครับชาวอีสานก็สิประมาณนี้นะครับมือร่วมญาติก็คือปีใหม่สงกรานต์นะครับผม ปีใหม่นี่ ครับปีใหม่กับโบกล้าลงหนองแล้วนะครับมันหนาว นะครับช่วงสงกรานต์นี่พอดีครับนะเอาลงหนอง นะครับ ลงหนองพอดีครับสงกรานต์ครับรวมญาติกันมาพอดีได้กินปูกินปลาครับ อืม ครับรวมญาติกันนะครับปลาก็หลายอยู่ครับปลาก็พ่อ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 มีนะครับเห็นบ่อนหลายครับปลาสวบกัน ครับปลามันก็หลายอยู่ครับ ครับก็กินปีละเทื่อนึงครับบ่ได้น้องนั่นก็ คือลื้อน้องเทื่อเดียวนะครับคือบ่ได้สูบนะครับผมบ่ได้สูบ นะครับก็เลี้ยงมันไว้เกิดว่าปลาตัวใดที่มันรอด ครับเพิ่นก็สิออกแม่แพร่ลูกนะครับ ไว้ถ้ากินปีต่อไปต่อไปเรื่อยๆนะครับก็จังซี่แหละครับ ครับบ่ได้ บ่ได้มีการที่สิเฮาสิอันนี้นะครับบ่บ่บ่ขาเพิ่นทีเดียวนะครับบ่เอาให้เพิ่นหมดทีเดียวนะครับ ไว้เพิ่น ออกลูกแพร่แพร่ลูกนะครับ เอาไว้ถ้ากินหลายๆปีนะครับที่ต่อไปต่อไปนะครับ ครับก็ประมาณนี้นะครับผมก็ รีวิวสู่พี่สู่น้องฟัง เว้าสู่พี่สู่น้องฟังนะครับ ครับรีวิวให้พี่น้องได้ชมกันนะครับผม ครับมีหยังเราก็สิแป่นปันกันนะครับปันกันปันกันชมนะครับปันกันชมแลกเปลี่ยนประสบการณ์นะครับผม ครับก็ขอฝากไว้นะครับผมสำหรับเอ๋.คนบ้านๆนะครับผมฝากช่องนะครับผม กดไลค์กดแชร์นะครับผมกดติดตามกดกระดิ่งครับเพื่อที่บ่พลาดในการรับชมคลิปดีๆจากเอ๋.คนบ้านๆนะครับผมครับสำหรับคลิปนี้ครับผมสำหรับสวัสดีครับผม